ผักแพรวใส่หลายเติบเลยจ้ะ มันจั่งหอม ตัดความคาวของน่องวัว เพราะว่าโลหนึ่งเนาะ เขาเจ้าบ่แบ่งขาย โลหนึ่งสองร้อยแปดสิบพู้นเด้อ เขาเจ้ามาขายต่อ อยู่คลองเตยโลละสองร้อย แต่ว่าบ่ บ่ได้ไปมันไกล ร้านผักเขาเจ้าเอามาขาย หน้าปากซอยหน้าเซเว่น นี่จ้ะ รอมันสุก ให้มันเปื่อยก่อน ป๊าด สุดยอดเลย ใส่เครื่องเด็ดเต็มเลยยันคาว มะขามหน่อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้องไปกรองออก เอาแต่น้ำมันเนาะจ้ะ มันจะได้กินง่ายๆ ซีม ซีมจ้ะ ซีม แซ่บขนาดยังบ่ได้ใส่ผักหอมเด้อจ้ะนี่ ยังบ่ได้ใส่ข้าวคั่วหัวหอมจ้ะ สุดยอดเลยจ้า ต้มใส่มะขามหน่อยสมอำลำ ข้าวคั่วใส่ลงไป พริกป่นใส่ลงไป ผักแพรวโรยไปเนาะจ้ะ มันร้อนยายดวงบ่จับบ่ได้ มันก็ออกมาแต่หม้อ คีบเบื้องนี้บ่ถนัด ต้องคีบข้างขวา ของแซ่บเลยเด้อจ้ะ ขอโทษนำผู้บ่กินเด้อจ้ะ ยายดวงช่วงนี้เฮ็ดงานเมื่อยๆ เลยอยากกินแนวแซ่บๆอาหารบ้านเรา ประหยัดเงินหลายก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะจ้ะ ต้องอยากหยังก็หากิน สุขภาพต้องเป็นหนึ่ง บัดเป็นหยังมายาก รักษายากเนาะจ้ะ กินแต่กับข้าวเก่าในตู้หลายก็บ่ดี เก็บไว้เหิงบ่ได้เดะ เพราะกับข้าวในตู้ มื้อหนึ่งสองมื้อกินให้มันเบิด เกินหั้นบ่ได้ อันตราย ถึงเวลาปรุงแล้วจ้า ข้าวคั่ว บักพริกขั่วเองเด้อจ้ะ ขั่วมาแต่บ้านพู้น ข้าวคั่วก็ตำมาเองจ้ะ ตำมาแต่บ้านพู้น ใส่หลายเติบข้าวคั่ว ถ้าผู้บ่มักเผ็ดก็บ่ใส่หลายนะจ๊ะ ข้าวคั่วเขาดังค่อยละ ทรงสิบ่เผ็ด ซีม ข้าวคั่วอีกช้อนหนึ่ง เอาคือเปิดแฟลชเองบัดนี้ พริกอีกหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไป ผักพงผักแพรว ผักหอมซอยไว้ใส่ลงไป แต่แซ่บบ่ อวยรวย ซอยเสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้า เป็นไงบ้าง แซ่บแท้เจ้า โอ้ย ต้มซั่วน่องงัว ข่อยมักนัวข่อยใส่ชูรสอีก ใส่ลงไปรสจะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เกลือนิดนึงมันจะจืดจักหน่อย เนี่ยได้บาด ของแท้เลยบาด แท้บ่ได้กินพอหอมพอหายเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซิมอีกก่อน